สวัสดีวันนี้อยู่ในเกม Minecraft ผมจะมารีวิว shader ที่สวยที่สุดใน Minecraft เป็น shader ที่สวยมาก ผม ทุกคนอาจจะเห็นน้ำมาแล้วนะ คือเอิ่ม ผมพูดไม่ถูกเลย น้ำคือสวยมาก ใช่ น้ำคือสวยมาก สวยที่สุดเลยนะ สวยที่สุดใน shader นี้แล้ว น้ำเนี่ยโห เดี๋ยวให้ดูมุมสูงกันบ้าง นี่ น้ำสวยมากถ้าดูมุมสูง นี่โถจะปรับอันนี้ไม่ไม่ให้มันเต็มเลย ให้มันเต็มเลย ดูสิว่ามันจะสวยขนาดไหน นี่ ปรับอันนี้ ไม่ใช่ ปรับอันนี้ นี่ บึ้ม เออเดี๋ยวนะ ปรับไม่ได้อ๋อนี่ไง ปรับได้แล้ว ปรับให้อันปรับอันนี้ให้มันแบบเต็มเลยนะหนึ่งเต็มหนึ่งร้อย ดูสิมันจะแหลกขนาดไหน โอ้โห นี่อะไรเนี่ย โอ้โห ดูน้ำ ดูน้ำ น้ำนี่คือแบบสมจริงมาก น้ำมันจะขุ่นๆทำไมเนี่ยทำไมน้ำมันขุ่นๆ โห mod นี้เป็น mod ที่แบบสมจริงมากเลย มา เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ shader ด้วยนะ ให้ลิงก์ shader แต่ไม่ใช่ shader ที่ผมเล่นนะ shader อื่น ใช่ shader อื่น นั่นเองนะ ก็ไปหาโหลดเอาเองนะ มันเป็น shader ที่สวยที่เป็นเป็น shader ที่สวยเหมือนกันนะให้ไปให้ไปดาวน์โหลดเองนะ อันนี้ผมมาเล่น shader นี้โชว์เฉยๆ ผมจะให้ลิงก์ shader ที่มัน ที่ ผมไม่ได้ รีวิวให้ดูนะ ก็ไปลองโหลดเล่นได้นะ มีสิบ shader ด้วยกันไอ้ห้า shader ดีกว่า เดี๋ยวมันเยอะไป นะ นี่ น้ำประมาณนี้เลย โอเค มันจะแหลกนิดหน่อยนะ เครื่องผมก็ไม่ได้แรงปุ้นแรงป๊าดขนาดนั้น อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านฝั่งนี้กันดีกว่า โอ้ โหดูน้ำ น้ำนี่ใสมากเลยนะเนี่ย โอ้ เริ่ม เริ่มแบบ เครื่องเริ่มเร็วแล้ว เนี่ย เริ่มไม่กระตุกแล้ว แล้วก็หูพระอาทิตย์พระอาทิตย์นี่สมจริงมากเลยเนี่ย เฮ้ย ทุกคนลองสังเกตก้อนเมฆ ก้อนเมฆก้อนเมฆสมจริงมากเลยสมจริงสุดเลยก้อนเมฆ น้ำด้วย สวัสดีครับน้ำ ถ้าเราถ้าเราอยู่ต่ำๆมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ ถ้าเราอยู่ต่ำน้ำมันก็จะแบบขยับเร็วขึ้น หรือเปล่า น้ำมันขยับด้วยแล้วเนี่ย เพื่อสังเกต โอ้ ใบไม้ขยับด้วยนี่ใบไม้ขยับเล็กน้อย อีกอย่างหนึ่งหญ้า แป๊บนึง เอ่อ เดี๋ยวได้เห็นกันแน่นอน นี่หญ้าขยับด้วยหญ้าขยับเร็วมากเลยเนี่ย แล้วก็เอ่อหญ้าใต้น้ำ หญ้าใต้น้ำก็ขยับเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ขยับ โอ้น้ำสมจริงกว่าเพื่อนเลยเนี่ย shader ทุก shader น้ำมันจะสมจริงกว่าเพื่อน นี่อันนี้ก็ขยับเหมือนกันนะเดี๋ยวอยู่นิ่งๆให้ดู นี่ มันก็ขยับเหมือนกัน นะ เออ เราลองไป ตรงนู้นเลยดีกว่าไกลๆ จะได้ไม่แหลก นี่ มาตรงนี้เริ่มไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะ โห น้ำน้ำยิ่งน้ำเยอะมันยิ่งแหลกนะเนี่ย น้ำยิ่งเยอะมันก็ยิ่งแหลก เออเราลองปรับให้มันเหลือศูนย์ดีกว่าผมว่าไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะ ก็ไม่ค่อยไหว นี่ ปรับ ปรับให้ เหลือศูนย์ อ่ะ ปรับให้เหลือศูนย์แล้ว นี่ ปรับปรับให้เหลือศูนย์พอเล่นได้อยู่ ปรับให้เหลือปรับปรับเหลือปรับถึงหนึ่งร้อยนี่คือเล่นไม่ได้แน่นอน นี่อันนี้เริ่มเล่นได้แล้ว ถ้าปรับให้เหลือศูนย์ อืม เดี๋ยวนะ คือ มันปรับให้เหลือศูนย์ก้อนเมฆมันก็ดำเหมือนกันเนี่ย อีกอย่างหนึ่งผม ผมลองผมจะลองปรับให้มันเป็นเอ่อตอนกลางคืน ตอนกลางคืนนี่สวยมากเลย เดี๋ยวให้ดู นะ นี่ อึ๊บ อ่ะ ได้แล้ว เออนี่ ตอนกลางคืนก็สวยมากเลยนะตอนกลางคืนสวยมาก เดี๋ยวปักท็อตก่อน ปักท็อตก่อนมันมองไม่เห็น ปึ๊บ ปักท็อต โอเคปักท็อตนี่สวยมากเลยเนี่ย โหน้ำก็มีแสงสว่างเหมือนกันนะ น้ำมีแสงสว่าง ปึ๊บปักตรงนี้ น้ำจะได้มีแสงสว่าง เฮ้ยเดี๋ยวนะตัวเราก็ติดแสงสว่างเลย คือ เราลองนอนดูสิ นอน เตียงนอน โอ้เตียงนอนขาวเลย นี่ไปเดี๋ยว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  เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆแถวนี้ ไม่มีอะไร โอ้นี่ไงดวงจันทร์ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ โอ้ โอเค พี่เราลองมาดูตอนฝนตกกันบ้างนะ ฝนตกฟ้าร้องผมว่ามันต้องแหลกแน่นอนเลย ผมว่ามันต้องแหลกแน่นอนเลย โอ้แหลกจริงด้วยแหลกจริงด้วยโอ้โหหันไม่ได้เลยเนี่ย ผมหันโอ้ยหันได้แล้ว โอ้ สวยมาก สวยมากเลย นี่ตอนฝนตกก็สวย สวยมากเลยตอนฝนตก โอ้ โอเค คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย วันนี้ บ๊ายบาย โอ้โห เชดเดอร์สวยมากเลย โอ้ โห ฟ้าผ่า บ๊ายบาย เล่นไม่ได้แล้ว